สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันแล้วสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับอ่ะก็มีสมาชิกขอกันเข้ามานะครับ ขอมาก็จัดให้สำหรับในสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วลงงวดแรกนะผมตั้งใจว่าจะลงงวดสุดท้ายด้วยแล้วก็คือสูตรที่ทำมาเนี่ยก็คือใช้งวดเดียวนะครับอ่ะสมาชิกขอมาก็จัดให้สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วลงงวดแรกก็เข้า แปดเก้า เก้าแปด นะครับเนาะอ่ะก็ยินดีด้วยนะใครนำสูตรนี้ไปจับตามต่อแล้วกันนะครับสำหรับในงวดนี้นะก็จะมาดูตามในสูตรของในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับงวดที่แล้วนี่ลงงวดเดียวนะครับงวดถัดมาเนี่ยเห็นไหมครับ ลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกเข้า เนี่ยเห็นไหมครับงวดที่สองมามันไม่เข้าเลยนะครับเหมือนในนี้แหละเนี่ยลงงวดแรกเข้างวดที่สองจะมาไหมอ่ะลองมาเปรียบเทียบกันทั้งสองสูตรนี้แล้วกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาในสูตรนี้กันก่อนนะลงงวดที่สองนะครับผลในงวดที่แล้วออกสองเก้านะ แล้วก็แปดเก้าเนาะมันก็ยังมีในนะครับเด่นไหมมีไหมไม่มีเลยนะครับเนี่ยลงงวดที่สอง งวดแรกศูนย์เจ็ด มานะงวดที่สองไม่มีเลยนะครับอ่ะมาดูนะครับวิธีการคำนวณขั้นตอนสูตรนี้นะครับก็เอาผล งวดที่แล้วเป็น ห้า สี่ สอง เก้า แปด เก้า ห้า สี่ สอง เก้า แปด เก้า นะครับเนาะอ่ะก็หาในหลักสิบนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับแล้วก็ในหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย นะฮะห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับแปด แปด สองเป็นสิบหกนะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะฮะจับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือหกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสามนะครับลดแต้มไปก็จะเป็นสอง ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักหมื่น หลักพันนะครับห้า สองเป็นสิบนะครับสี่นะครับสี่คูณแปด สี่ แปดเป็นสามสิบสอง นะครับอ่าสี่ แปดได้สามสิบสองนะฮะแล้วก็สอง สอง ก็จะเป็นสี่นะครับจับบวกกันในตรงนี้สองบวกกันกับสี่ก็จะได้หกนะครับเพิ่มแต้มเนาะอืมนะฮะก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้านะเพิ่มไปให้ได้สี่ตัวเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะได้แล้วนะครับในสูตรนี้ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า นะครับมาจับคู่ใครจับไม่เป็นนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะครับ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็จะเป็นในที่สาม เก้า นะครับ อ่ะนี่เลยนะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นสำหรับในสูตรนี้นะลงลงงวดที่สามนะจะมาไหมนะครับแล้วก็ในงวดที่แล้วสูตรนี้ที่เข้า นะครับนี่ลงงวดแรกนะครับ เก้าแปดแปดเก้า อ่ะก็ มาดูกันต่อนะครับ อ่านี่ก็เป็นสูตรเดียวกันนะ เก้าแปดแปดเก้า ผลออกนะครับก็จะเป็นในที่ในสองเก้า แปดเก้านะนี่ลงวันแรกนะครับ ลงวันที่สองลองดูนะครับเนาะอ่า ขอมานะครับก็จัดให้นะครับใจจริงว่าจะลงงวดเดียวเลยนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับในสูตรนี้ ลงงวดแรกก็เข้างวดที่สองมักจะหลุดนะฮะ อ่ะมาดูนะฮะก็ผล คำนวณนะครับงวดที่แล้วเนาะเป็นห้าสี่ สองเก้าแปดเก้า ห้าสี่สองเก้า แปดเก้านี่เลขออกแปดเก้าออกดูๆนะครับเนาะอ่ะนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่สองกับห้า นะครับหลักหมื่นคูณสามนะแล้วก็หลักร้อยคูณห้า สิบก็จะคูณห้า นะครับห้า สองเป็นสิบ ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สอง แปด สี่ สามเป็นสิบสอง เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า แปด ห้า สี่สิบ ห้าบวกห้านะครับได้สิบตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในสอง นะครับอ่าสูตรบวกเพิ่มแต้มสองเพิ่มไปก็จะเป็นสามนะครับได้สองแล้วก็สาม นะ ส่วนนะครับในที่ในหลักหน่วยนะครับแล้วก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะครับนะแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วย นะครับ สี่นะฮะสี่ สี่ สี่ เก้านะครับสี่ เก้าเป็น สี่ เก้าเป็นสามสิบหกเนาะอ่าเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับก็จะจับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ในหกบวกกันกับหนึ่งนี่หกบวกกับหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบห้า สูตรบอกเพิ่มแต้ม ห้า หก เจ็ดลดแต้มอ่า นี่แหละได้ในชุดนี้นะครับลงงวดที่สองจะเข้าไหมนะครับก็จับคู่ไว้ในที่ในสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า สาม หก และก็สาม เจ็ดนะครับ ถ้ามาจับชนกันทั้งสองสูตรนะฮะในสูตรเมื่อกี้ มันก็ชุดเดียวกันนี่เออ <laughs> เนาะเด่นสองเด่นสามเหมือนกันเลยนะครับ อืมนี่นะครับเด่นสองเด่นสามเหมือนกันนะครับ อันนี้ลงงวดสอง อันนี้ลงงวดสาม นี่ทั้งสองสูตรนะครับหรือว่ามันจะมาตัวที่มันชนกันนะครับก็จะเป็นที่ในสองหก สองหกแล้วก็สองเจ็ด สามหก สามเจ็ดนะหรือใครทุนน้อยซื้อไว้สี่คู่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับจะไปหลายตัวนะครับนี่ก็จะเป็นในนะครับในสูตรนะซึ่งถ้าไปดูในสถิตินะครับ สถิติเลขที่ออกแปดเก้านะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย เลขมันออกแปดเก้าบ่อยๆนะครับอืม นี่ สถิติเลขที่ออกแปดเก้านะฮะ ก็จะมี ก่อนหน้านี้ออกไปในที่ในเก้า เก้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า ถัดมาเป็นหนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ก่อนหน้านี้เลขออกแปด เก้า เก้า แปดอ่ะก็จะมีที่ในห้า เก้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า ถัดมาเป็นเก้า เก้า เก้า หก สาม หก นะครับมีไหมแปด เก้าอ่ะออกเก้า แปดบนอ่ะล่างนะครับหนึ่ง แปด เก้า แปด หก ห้าถัดมาก็จะเป็นที่ในห้า ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ นะครับอ่ะเลขออกแปด เก้าอีกสักช่วงหนึ่งนะครับอ่ะออกเก้า แปดนะครับเป็นเจ็ด ศูนย์ เก้า หก เก้า แปดนะครับแล้วก็จะเป็นที่ในหก ห้า เก้า สาม ห้า เก้า อ่านี่ก็เป็นสถิตินะครับในเลขที่ออกนะครับแปด เก้า เก้า แปดนะครับเนาะ นี่เหมือนในล่าสุดนะครับเนาะออกห้า สี่ สอง เก้า แปด เก้านี่ สถิติย้อนหลังนะก็มีแปด เก้านะครับผมว่าเนาะ เนี่ยมีเก้า มีเก้าบนเก้าล่างเหมือนกันเลย เนี่ยมีเด่นเก้าเด่นเก้าเด่นแปด เด่นเก้าเด่นเก้าเนาะเก้าเยอะนะครับเนาะ ผมว่างวดนี้นะครับก็ แต่ สามกับสี่ก็น่าสนใจนะครับเนาะเมื่อกี้อยู่ในสูตรก็มีอยู่ นะครับอ่ะก็ เด่น เก้า แปดลอง สาม สี่แล้วกันนะครับเนาะอ่าหรือนำไปจับคู่กันนะครับเนาะอ่ะหรือจะไปเอาในสองสูตรเมื่อกี้นะครับนำมาจับก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ